ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่โสเอาตลกนะ
มีปรัชญาสั้นๆสำหรับผู้ชาย
อืม
สั้นเลยอ่ะ
คำสอน ไม่นี่เริ่มต้นเกิดกันสิบอกว่า ถ้าหากว่า เกิดมานะ มีพ่อที่จน นั่นคือชะตากรรมเลือกไม่ได้
เออ
อืม
ถ้าเกิดมีพ่อตาที่จนนะ นี่คือความโง่เขลาเบาปัญญา
ในขั้นตอนการเลือก
งั้น
แล้วไงแล้วไงแล้วมีต่อไหม
แล้วไง
ก็แค่นี้แล้ว
โอ้โ
ไม่
อ๋
ห
งั้นผมขอบอกปรัชญาสำหรับผู้ชายบ้างไหม
อ อ่า
ผมมีเหมือนกัน
อืม
อ่า
เขาบอกว่า เมียเนี่ยคือของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าทรงประทานมาให้มนุษย์ผู้ชายทุกคน
อืม เพราะ
เพราะท่านอยากฝึกให้เรามีความอดทน
ก็ถูกอยู่ ก็ถูกอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็ถูกอยู่เขาบอกว่า
เออ
ผู้หญิงเนี่ยนะ ไม่มีทางฉลาดเท่าผู้ชายเลยหรอกในโลกนี้นะแล้วไม่มีทางประสบความสำเร็จเท่าผู้ชายหรอก เพราะว่าไม่มีเมียเป็นที่ปรึกษา
เอ
เออ
โอ้โห
อ
ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมถูกว่า
อ่า
ไม่เร็ว
มันต้อง
ปลอดภัยแล้ว
ไม่เร็วไม่เร็ว
เชียร์ไหม
ปลอดภัยแล้ววันเนี้ย
แก้ให้กันรอดไปแล้วนะ
อ่
เอ
ได้คัดล้างนะ
า
อไม่แต่คุณควรจะมีตลกอีกสักเรื่องหนึ่งให้มัน
อีกเรื่องนึงต้องมีอยู่แล้วไง
อ่า
จี๊ดจี๊ดนะ
ก็นี่เป็นเรื่องของผู้ชายที่ ผู้ชายสามคนตายไปแล้วนะ
อืม
อืม
ไปยืนอยู่หน้าประตูสวรรค์
อืม
นะ คนแรกเนี่ย บอกว่าคนแรกเนี่ยนะบอกว่า ขึ้นมาบนสวรรค์แล้วเนี่ยตอนที่นอนอยู่ในโลงอะนะ อยากฟังคำว่าอะไรอะไรมากที่สุดอ่ะว่ามาก่อนคนแรก
อ่า อ่า
อืม
บอกผมเป็นหมอ ผมก็อยากได้ยินคำว่า คนนี้เป็นนายแพทย์ผู้ที่ทรงคุณธรรม
อืม
ช่วยรักษาชีวิตมนุษย์ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นหมอที่ดีสมควรที่จะ เป็นตัวอย่างในโลกนี้
อืม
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 โอเค เข้าสวรรค์ไป
ผ่านไป
คนที่สอง ผมก็อยากจะฟังว่าผมเป็นผู้ชายหัวหน้าครอบครัวที่ดี
อืม
อืม
ซื่อสัตย์ต่อภรรยาเลี้ยงลูกดีนะ
อืม
ไม่มุ่งในอบายมุขมีคนไว้อะไรนะ
อ่า อืม
ดีมาก ขึ้นสวรรค์ไป คนที่สาม อยากฟังคำไว้อะไรว่าอย่างไรบ้าง ผมอยากฟังเพียงว่า ดูสิมันเริ่มรู้สึกตัวกระดุกกระดิกแล้ว
<laughs> เออ อันนี้ขำนะผมชอบ
เออเออ
โอเคหมด
อันนี้
โอ
เวลา
ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
เค ค่ะ
ก่อนจบคุณจะมีอะไรฝากไหม
Mix Berry
มิกซ์เบอรี่อย่าลืมมิกซ์เบอรี่นะ
อ่า
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลีย
ค่ะ
ถุงหนึ่งมี
เออ
รักษาสุขภาพแพ็คละ 100 บาท
3 ซองราคา 100 บาท
โอเคหนังสือ699
อ่า
บาท
9 บาท
STV Shop
มา
มาต้องไปที่นู่นสายไหมเป็นไง
สายไหม
ธุรกิจตอนนี้เศรษฐกิจเป็นไงบ้าง
ต้อง
ดีค่ะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ว่าคนก็ยังพอมา
ต้องรีบ
ยัง
ต้อง
ทำผม
ดี
รีบไปก่อนน้ำท่วมนะ
มา
อ่า
ปีนี้
อุ้ย
จริง
น้ำไม่ท่วมไปได้
แรง
แล้วก็ถ้ายังไงถ้าคุณมีอาหารอร่อยอร่อยอาหารหมาคุณแวะไปซื้อฝากจุงเบยได้
อืม
โอเค
มาส่งให้ที่นี่
หรือส่งเป็นเงินสดก็ได้ใช่ไหม
<laughs> บำรุงอาหาร
หรือว่าคุณอยากสนับสนุน
อุปถัมภ์
อุปถัมภ์จุงเบย
คุณโอนเข้าบัญชี
<laughs>
ดังนี้
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดี
อ่า สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ